<coughs> นั่นประกาศสกาดิ
อยากโดนคนบนเครื่องต่อยครับอืม
ဖေများ တန်းမများဆုံးရအတန်းမ300အတွက်နေရင်နဲ့စီ
<laughs>
ခဏခဏကြားလေးနဲ့စီးရပိတ်ထားလိုက်ဘုမပါဇက်ပိတ်ထားပိတ်ထားကားလေးနဲ့စီးပိတ်ထား။
哈尼萨尼哈妈咪哈哈。
ให้ดูอะไรซามานีซามานีฮ่าฮ่าอะไรกัน
ดวงมาแล้วเนี่ยดวงมาแล้ว ไม่แชมป์เกมนี้จะแชมป์เกมไหนอ่ะ
อยู่อยู่
ไม่ได้พูดนานไม่ได้พูดนานมากเลยเต็มข้อเลย ไม่เล่นสไนแล้วครับเบื่อ แล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ มีใครอยู่หมู่บ้านเนี้ยครับ อยากใส่เดี่ยวครับ
ถ้าเขาสวนมาพี่จะขับรถหนีเลยนะ ไม่ต้องมีใครแล้วเราอยู่แทบท้ายแถวเลย
เปิดประเด็นกับคนในแมป ผมสู้ไม่ได้แต่ผมปากดีอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่น่ามาลงไก่เลยว่ะ
ทำไมเราก็อยู่ในวงนี่ ไปที่ไหน
ไม่ อยากเดือดอยากเดือด
เกมหน้าค่อยว่ากันไปแจกเดี๋ยวพี่แบกเอง
ฮัลโหล
ได้
เฮ้ยของชอบอยู่นะ
<laughs> นั่น นั่น นั่น
สปอร์ตเหรอ
ไม่
Marked a vehicle.
นู่น
ไป
เอาลำนี้ดีกว่าจ้าบไปเยอะพี่บินเป็นแล้วด้วย
เฮ้ย
ล่าสุดพี่พายโจระเบิดตายคาลำด้วยเสื้อกับเครื่องซะก่อนเข้ากันเป็นปีเป็นคุยเลยยิ่งกว่านัดกันมา เอาละมึงเอ้ยไม่เต่าปฏิกรณ์กับบ้านข้างหน้ากูนี่แหละ เป็นไงขับรถสปอร์ตไปทำงานนะ อาชีพล้างท่อ
ก็
อยู่นี่ ฮ่า
จะขับไม่ได้ไง
รถพี่เองนั่น
ขับไม่ได้ไง
รถพี่เองรถพี่เองไว้จอดโชว์เฉย
ขับ <laughs> มันไม่เปิดประตูวะ
เสียบกุญแจผิดรู
นี่มันขี่รถมานี่
งุ้ย
เฮ้ย มีคนโค้งให้ด้วย ย้อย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 
อะไรล่ะ ล่ะ
มีคนมาอีกมีคนมาอีกมีคนมาอีกนะ มาข้างในมาข้างในข้างใน ข้างในปะวะ แล้วเห็นปีกรถเป็นคนวะ ตายตาย
หลบแบบดิจิตอล
มาแล้วมาแล้ว ก็จอดทำไมอะ
เจ้าก็จะ อ้าวแนวไหนเนี่ย แล้วกูจะไปไงวะเนี่ยโล่งโจ้งทั้งขนาดนี้ อ๋อนี่ไง
เย้โด ยังเอา
แล้วเพื่อนมันนะ
งานราชการก็ไม่อยากทำนะเพราะว่า มันไม่ใช่สไตล์
นั่นชิบหายละ
รถ
มันไม่มียา กูก็รอซะหมดลูกเลย